Why did they send him?
ทำไมพวกนั้นถึงส่งเขามา
We always knew they were
เรา รู้ตัวเสมอว่าถูกสภาสูงจับตาดูอยู่
but they never interfered.
แต่พวกเขาไม่เคยเข้ามาแทรกแซงแบบนี้ พวกเขาไม่เคยต้องให้รองเท้าเลอะโคลน
Never set foot in the mud. Why now?
เพราะสถานการณ์ตอนนี้เหรอ
Why him?
หรือเพราะชายคนนี้ ฉันไม่รู้ <laughs> แต่เขาอาวุธมา
Don't know. But he brought enough weapons to take out a town.
มากพอที่จะครองเมืองเลยล่ะ
Means he'll be looking for people,
เขาขนสิ่ง พวกนี้ มาเพื่อหากำลังคน
gathering fools.
รวบรวมพวกโง่
He talks about justice.
เขาพร่ำ ถึงความยุติธรรม
He talks about law.
พูด ถึงเรื่องกฎหมาย
Human law?
กฎหมายผู้คน
The time has come to write our story with lead.
ถึงเวลาแล้วที่จะเขียน หน้าประวัติศาสตร์ด้วยผู้นำของเรา
Till there's no one left to
เขียนจนกว่าจะไม่เหลือใครเพื่อฟังว่ามันจะจบอย่างไร
That's Louisiana justice.
นี่คือความยุติธรรมบนแผ่นดินลุยเซียนา
Steel and gunpowder
ลูกตะกัวและดินปืนจะสร้างความจริงให้ปรากฏ
down the truth. And out of that,
และด้วยเหตุผลทั้งหมดนี้
bring some order.
จึงมีคำสั่งมาที่นี่ Hunt Showdown Desolation's Wake หก มีนาคมถึง แปด พฤษภาคม
ฮาชิเมะมาชิเต้ Survival สวัสดีวัยรุ่นชาว Hunt Showdown ทุกท่าน ผม Dexter ทเวนตี้ เอช และนี่คือช่วง Patch Talk พูดคุยเกี่ยวกับ Patch อัปเดตใหม่ที่น่าสนใจ หนึ่งจุดหนึ่งหก และ Event Desolation Wake ที่จะเริ่มตั้งแต่ หก มีนาคม และจบวันที่ แปด พฤษภาคมนี้ณวันที่เราอัดคลิปนี้ก็น่าจะเหลืออยู่ที่ประมาณ หกสิบ วันก็คือประมาณ สอง เดือนนะครับผม ในส่วนของ Battle Pass จะมีทั้งหมดสายฟรีและสายเติมตามนี้เลยสายเติมก็จะเป็นอีกฝั่งหนึ่งนะในส่วนของแพ็กสุดคุ้มก็จะเป็นในส่วนของ Battle Pass และ Battle Pass Bundle ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยรีบนะ ผมแนะนำว่า เอ่อถ้าเป็น Battle Pass Bundle เนี่ยมันก็แค่ fast forward ไปข้างหน้าประมาณ สิบห้า level แค่นั้นเอง แต่ถ้าเกิดใครคิดว่า สอง เดือนทันอยู่แล้วพี่ผมเล่นทุกวันอยู่แล้ว หรือไม่ก็ทำ Daily Challenge Week เนาะสัปดาห์ละครั้ง พันบัตรบอลเนี่ยสองร้อยยี่สิบ บาท ผมมองว่าเพียงพอแล้วนะครับผมก็ทำไปเรื่อยๆ เดี๋ยวมันก็เสร็จนะครับแล้วในส่วนของ Event Bundle สุดคุ้มนะครับ ก็จะเป็นพวกแพ็กสุดคุ้มเนี่ย ตรงเนี้ยอันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะ ถ้าเกิดว่าใครชอบตัวละครแล้วอยากได้ skin ปืนด้วยเนี่ยผมแนะนำแพ็กบนสุด แต่ส่วนตัวผมตอนเนี้ยผมปลงแล้วว่าตัวละครมันเท่แต่สุดท้ายเนี่ยผมว่าลงได้แค่ตัวเดียวอยู่ดีอะแล้วผมก็คงจะเล่นตัวที่ผมชอบที่สุดอะดังนั้นเนี่ยผมคงจะไปเน้นพวกเรื่อง skin ปืนมากกว่า ดังนั้นเนี่ยถ้าเป็นในส่วนของ skin ปืนเนี่ยก็จะเป็นอ่าอันที่ สอง ไปเลยแล้วกันนะครับ แล้วในส่วนของนักล่า Exclusive Event ผมเห็นมีบางคน อ่าเริ่มออกมาถามนะใน Discord ว่าพี่นักล่า Exclusive ในอีเวนต์เนี้ยตัวไหนเป็นตัว rare ไอ้ rare ในความหมายของเขาอ่ะหมายความว่าเมื่อจบอีเวนต์นี้ไปแล้วจะไม่สามารถเข้าถึงตัวละครได้อีกแล้วนะครับตัวละครที่มาในอีเวนต์นี้เนี่ยใน patch นี้เนี่ยมีทั้งหมด ห้า ตัว จริงๆอ่ะมี หก แต่ว่าตัวหนึ่งมันเปลี่ยนเพศได้เราตีเป็น ห้า ผมจะเปิดให้เรียงกันเลยอ่ะสิ่งที่เหมือนกันเนี่ยก็คือว่าทุกๆตัวเนี่ยจะมีสัญลักษณ์ของตัวอีเวนต์ Desolation Week นะครับผมซึ่งจะเป็นสัญลักษณ์ที่บ่งบอกว่าตัวละครนี้มาในช่วงอีเวนต์ใด แต่สิ่งที่ไม่เหมือนกันก็คือจะมีอยู่สองตัวละครซ้ายสุดที่มีกุญแจล็อกและมีนาฬิกาทราย นั่นคือสัญลักษณ์ที่บ่งบอกว่าเฮ้ยตัวนี้เป็นตัวที่มีเวลาจำกัดนะ มีช่วง time out นะ ถ้าหมดช่วงเวลานี้ไปจะไม่สามารถเข้าถึงได้แล้ว ก็จะเกิดคำถามอีกว่าเอาพี่และอนาคตมันจะมีการเวียนไหม ผมบอกไว้แค่นี้เลยว่าถ้าเกิดว่ายิ่งมีอีเวนต์มากขึ้นเท่าไหร่ มีตัวละครมากขึ้นเท่าไหร่ โอกาสที่จะมีการเวียนเนี่ยมันก็จะน้อยลงมากเท่านั้น ขึ้นอยู่กับมุมมองของทีมงานเลยว่า ถ้าเขาอยากจะทำให้ตัวละครมันขลังทำให้ตัวละครเนี่ยมัน rare จริงๆเนี่ยเขาจะไม่เอามาเวียน เพื่อเอาใจคนที่เขาเล่นอีเวนต์แต่ถ้าเกิดเขามองในอีกมุมหนึ่งว่าเอามาเวียนนะกูขายได้แน่นอน ซึ่งแม่งเรื่องจริง ถ้าเอามาเวียนยังไงก็ขายได้ อันเนี้ยมันเป็นเรื่องของอนาคต และเป็นเรื่องของทีมงาน ผมไม่สามารถให้คำตอบได้จริงๆ ณ วันนี้นะตอนนี้คนที่ดูคลิปวิดีโอผมนะครับผมถ้าเกิดว่าคุณเล่นอยู่ทำนะครับ Battle Pass นะครับ รับรองว่าคุณได้แน่นอนนะครับ เอาเป็นว่าตามนี้แล้วกันนะครับนั้นในส่วนของอ่านักล่า Exclusive Event เรายังคงอยู่กับนักล่า Exclusive Event นะ ก็คือจะมีมาใหม่อีก สอง ตัว จริงๆเป็นตัวเดียวแหละแต่มันเปลี่ยนสีได้เฉยเปลี่ยนจากสีแดงเป็นสีขาว ก็คือตัว Red กับตัว Sunday นะครับผมที่สามารถจะได้จากการโยนกระสุนมรณะ จากเดิมเนี่ยมันได้แค่ Bad Hand ใช่ไหมมันเพิ่มมาอีกชุดหนึ่งแค่นั้นเองนะครับผม ซึ่งอันนี้แล้วแต่ดวงเลยผมโยนมาเป็นปีแล้วผมไม่เคยได้ อันนี้แค่มาแจ้งเฉยๆว่า Exclusive Rare เนี่ยมีเพิ่มมาอีก สอง ตัวเท่านั้นเองนะครับผมหลักๆประมาณนี้ในส่วนของอ่าอีเวนต์ตัวละครแล้วก็ตัวละคร Exclusive Rare กับ Exclusive Event นะครับ เอาล่ะทีนี้มาในส่วนของรูปแบบ gameplay ผมอัดคลิปวิดีโอนี้มาหลาย take มากๆ เอาจริงๆเนี่ยถ้าพูดกันตรงๆก็ประมาณ สิบสอง take แล้ว เพราะเรื่อง gameplay ของตัวอีเวนต์นี่แหละ คือมันแยกกันเป็น ห้า section คือ หนึ่ง gameplay สอง skill เผ่า สาม เอ่อ event point สี่ peg mark และ ห้า item route นะครับ ผมจะอธิบายแต่ละ section แบบละเอียดชัดเจนและค่อยๆไปด้วยกันนะ เราจะได้ไม่งง แต่ใครที่เล่นมาเนี่ย เพราะอีเวนต์เป็นหลายวันละคลิปออกช้า ใครที่เล่นมาเนี่ยก็น่าจะไม่งงแล้วแหละ แต่ว่าใครที่เพิ่งมาดูคลิปเดี๋ยวเราค่อยๆไปด้วยกันนะครับ เอาล่ะ ผมจะขึ้นรูป ใครจะเรียก cache ใครจะเรียก supply point แล้วแต่ผมเรียก supply point โอเคนะ ผมจะขึ้นรูป supply point ให้นะครับผมนี่คือรูป insert supply point นะ ซ้ายสุดตู้ซ้ายสุดเลยจะเป็น Death ตู้ตรงกลางจะเป็น Lafu ตู้ขวานะครับผมจะเป็น Primal กิจกรรมนี้รูปแบบการเล่นยังคงเป็นการใช้ skill เผ่านะครับผมเป็นการเลือกเผ่าเช่นเดิม ตัวละครประจำเผ่าที่จะสามารถ boost Event Point สิบเปอร์เซ็นต์ ได้ ตัวละครประจำเผ่าตู้ซ้ายสุดนะตู้ Death จะมี The Bone ไมสันโซเฟียเวิร์มบิด ตัวละครประจำเผ่าลาวฟูตู้กลางนะครับจะมี Sheriff Hardin The Witch Hunter Mountain ตัวละครเผ่า Primal ตู้ขวาสุดจะมี Felix Roly Hall และ Iron Bark เอาพี่บาร์กผมอยู่ Primal เหรอ <laughs> ทีนี้มาในส่วนของ skill เผ่าและ Plague Mark Plague Mark นะครับผม เมื่อเข้า skill เผ่าเมื่อก่อนเนี่ยมันต้องแลกด้วย Plague Mark ใช่ไหมเดี๋ยวนี้การเข้าเผ่าไม่เสีย Plague Mark แล้วหนำซ้ำมันจะทำให้ได้ Plague Mark เพิ่มมากขึ้นด้วย ส่วน Plague Mark เอาไปทำอะไรเอาไปใช้ยังไงได้มาจากไหนบ้าง เดี๋ยวทดไว้ก่อนเดี๋ยวเราค่อยคุยกันนะครับในส่วนของ skill เผ่านะครับผมทุกๆเผ่าจะมีความสามารถหนึ่งความสามารถก็คือเมื่อคุณเข้าร่วมเผ่าแล้วเนี่ยเวลาคุณเข้า Dark Site คุณจะสามารถเห็นไอเทม loot ซึ่งเป็นไอเทมอีเวนต์ตาม map ที่กระจายตาม map ต่างๆ หรือว่าตรง supply point event ที่อยู่กลาง map ได้ ซึ่งไอตัว loot event มีอะไรบ้าง ใช้ทำอะไรเงื่อนไขเป็นยังไง ทดไว้ก่อนเหมือนกัน เราจะคุยเรื่อง skill เผ่าก่อน แต่เอาเป็นว่าคุณรู้ไว้ก่อนเลยว่า เมื่อคุณมีเผ่า เมื่อคุณมีสังกัดแล้วอ่ะสังกัดใดสังกัดหนึ่งอ่ะคุณเข้า Dark Site คุณสามารถเห็นไอเทม loot ได้ในระยะ ห้าสิบ เมตร ผ่าน Dark Site นะครับ ทีนี้มาในส่วนของ skill เผ่านะครับตู้ซ้ายสุดเลยเผ่า Death นะครับผมเมื่อคุณเข้า Dark Site จะสามารถมองเห็นศพนักล่าและ monster ในระยะ เจ็ดสิบห้า เมตร หากคุณยืนทับศพคุณจะได้การฟื้นฟูเลือดแบบช้าๆด้วยนะครับ และในส่วนของ skill ธรรมดาที่เอามาใช้กับเผ่าแล้วจะเพิ่มความสามารถเป็น multifunction ก็คือ Resilience ลุกเลือดเต็ม หากคุณเอา Resilience มาใช้กับ Death Pad นะครับผมเผ่า Death เนี่ยมันจะทำให้เกิดความสามารถ multifunction ก็คือเวลาคุณชุบเพื่อนเนี่ยมันจะลดระยะเวลาจาก สิบ วิเหลือแค่ ห้า วิ คือชุบเร็วมากชุบปุ๊บแม่งลุกขึ้นมาเลยนะครับแต่ว่าคุณต้องอยู่เผ่า Death ด้วยนะแล้วต้องมี skill Resilience ด้วย ซึ่ง Plague Mark แฝงนะครับผมเมื่อคุณอยู่เผ่า Death หากคุณเก็บศพนักล่าคนแรกของเกมนั้น จากที่คุณจะได้หนึ่ง Plague Mark คุณจะได้สอง Plague Mark แทนนะครับผมอันนี้ในส่วนของ Plague Mark แฝงนะก็คือค่าตอบแทนแฝงนะครับถ้าเกิดว่าคุณอยู่เผ่านี้คุณเก็บศพจากเดิมคุณได้แค่หนึ่ง Plague Mark คุณจะได้สอง Plague Mark แทนนะครับเผ่าที่สองตรงกลางเลยลาวฟูนะครับ skill ประจำเผ่าเขา Plague Keeper สามารถชุบเพื่อนที่กระโดกแดงได้นะครับผมกระโหลกแดงก็คือตายถาวรอ่ะคุณสามารถชุบเขาขึ้นมาได้นะครับผมจากเดิมเนี่ยคุณต้องมี bounty คุณถึงจะชุบเขาได้ แต่ตอนนี้คุณสามารถชุบเขาได้เลยโดยการแลกกับหลอดเลือดที่ใหญ่ของคุณเนี่ยห้าสิบ เอช พี นะครับก็จะเกิดคำถามอีกพี่เอ้าแล้วกรณีที่ผมเหลือแค่หลอดเดียวอะพี่ผมจะตายไหมถ้าผมชุบเขาไม่ตายครับ มันก็จะเผาไปประมาณ สี่สิบเก้า เอช พี คุณจะเหลือเลือดแค่หนึ่ง เอช พี แล้วต้องรอให้หลอดเลือดของคุณเนี่ยชาล้างคราบไหมนั่นหมายความว่าคุณจะติดสถานะปางตายและเปราะบางมาก โดนผีตบโดนหนอนตอด คุณมีสิทธิ์ตายถาวรได้เลย ดังนั้นนะผมแนะนำให้พก Sweat Skin มันจะช่วยให้หลอดเลือดเนี่ยชาล้างคราบไหม้ได้เร็วขึ้น คือจริงๆอะควรพกเพราะว่าเดี๋ยวนี้ patch เนี้ยมันเผากันง่ายละนะครับทั้งนี้ทั้งนั้น ในทางกลับกันเมื่อคุณชุบเพื่อนเนี่ยคุณเสียหลอด แต่ถ้าคุณเก็บศพของศัตรูคุณได้หลอดเลือดคืนครับ มันก็เป็นทีรับทีเสียที่ผมมองว่าค่อนข้างจะดีเลยใช้ได้เลยนะครับผม ในส่วนของ perk ธรรมดาที่ทำความสามารถ multifunction กับทางตัวลาฟูก็คือ Peckmail Peckmail เนี่ยจากเดิมเนี่ยเวลาเก็บศพคุณได้ Tool กับ Consumable แต่เมื่อคุณใช้กับลาฟูความสามารถจะเป็น multifunction คือเวลาคุณเก็บศพคุณจะได้กระสุนคืน ได้แค่บางส่วนนะไม่ได้ได้ทั้งหมด แต่เอาเป็นว่าคุณเก็บศพคุณได้กระสุนคืนแน่ๆนะครับ หลักๆประมาณนี้และในส่วนของ Plague Mark แฝงนะครับผมการเผาบอสครั้งแรกใน map ตัวแรกของ map นะ จากเดิมคุณจะได้แค่หนึ่ง Plague Mark คุณจะได้สอง Plague Mark ครับ และในส่วนของเผ่าสุดท้าย Primal ตู้ขวาสุดนะครับผมเป็น skill Berserker คือการโจมตีอาวุธประชิดทุกอย่างนะผมจะออกมาในรูปแบบ Double Damage นะครับผมก็คือ patch เนี่ยผมเห็นแล้วแหละเขาเขาลดการใช้อาวุธ melee ทู เวลาแบบว่าคุณเอาไปตีบอสอ่ะมันจะเข้าน้อยลงนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นผมยังคงย้ำเหมือนเดิมว่าการใช้ขวานและค้อนที่ drop ตาม map อ่ะ มันเป็นวิธี basic ที่ควรฝึกให้เป็นนะครับ คือมันตีสองทีบอสข้าง เข้าไปตีสองทีบอสข้าง มันตีทั้งหมดแค่สี่รอบเองครับสี่รอบก็คือแปดทีแป๊บเดียวไม่ได้นานเลยให้เพื่อนสองคนเฝ้าข้างนอก เราทำบอสคนเดียวก็ได้ แต่ตอนนี้ผมเห็นแล้วขวานกับค้อนก็โดนลดบริเวณรอบๆเหมือนกัน แต่จำจุดที่มัน drop ได้จะง่าย โดยเฉพาะพวกตอไม้อะที่มีขวานปักอยู่ ตรงนี้มันจะ drop เสมอกับใน supply นะผมใครเจอก็ให้คนหนึ่งถือติดมือไว้เลยก่อนเข้าบ้านบอสนะครับผม เอาละ กลับมาที่ perk ก่อนนะครับ และในส่วนของ skill ที่ทำ multifunction กับทาง Primal ก็จะเป็น Bit Fresh Bit Fresh เนี่ยปกติจะลดการ alert ห้าสิบเปอร์เซ็นต์พวกกรงหมากรงไก่นกเป็ดน้ำอีกาม้านะครับผม แต่เมื่อคุณใช้ Bit Fresh กับ Primal อัตราการ alert จะเหลือ ศูนย์เปอร์เซ็นต์และนี่แหละคือสิ่งที่ผมรอมาตลอด ห้า ปี คุณสามารถที่จะเข้าไปลูบหัวอีกา ไปขี่นกเป็ดน้ำ ไปนั่งเล่นอยู่กับไอโบในกรงได้แล้ว แต่ใครเข้ากรงเนี่ยระวังบาดทะยักนะ ห้ามคอมเมนต์ spoil นะ ให้เขาไปลองเข้ากรงเอาเอง เดี๋ยวรู้เลยว่าบาดทะยักเป็นยังไง <laughs> เอาล่ะในส่วนของ Plague Mark แฝงนะครับผม เมื่อคุณเก็บแต้มอีเวนต์ครบ สามสิบ แต้มแรกของในแต่ละตา คุณจะได้สอง Plague Mark จากเดิมเนี่ยจะได้แค่หนึ่ง Plague Mark นะครับกิลเผ่าของเรา อันไหนดีสุดนะฮะผมสำหรับผมนะ ถ้าเป็นในส่วนของ gameplay การเล่นการ fight ลาฟูยังไงก็ดีสุดนะครับผมคุณดึงเพื่อนขึ้นมา คุณดึงคุณไปเก็บศพคุณได้หลอดคืน แถมคุณเก็บศพเนี่ยคุณได้กระสุนด้วยมัน fight ต่อได้นะครับผมถ้าเป็นแบบว่าสายบู๊นะครับผมคือแบบว่า fight for win อะสู้เพื่อชนะ ก็ต้องเป็นลาฟู แต่ถ้าเกิดว่า เอ่อ pay for earn นะครับผม <laughs> เล่นให้รวย Primal Pack ครับผมรวยแน่นอน ผมบอกเลยคุณวิ่งตู้เงินเนี่ยคุณรวยแน่นอนรวยกว่าเผาบอสอีกนะครับผมส่วนในในส่วนของเอ่อเดทเนี่ยมันเหมาะมันเหมาะกับอันนี้ เหมาะกับสาย sup อะคือถ้าเกิดว่าเอาจริงๆแล้วอะเอาจริงๆนะ ทีมผมอะช่วง week แรกอะมันจะมีคนนึงมีพี่คนนึงแกชอบเล่น Dead คือสบายมากเลยอะเวลาเข้าไปปุ๊บแบบแกบอกได้เลยว่าเนี่ยตายไปกี่คนแล้ว หรือเวลายิงกันเสร็จอะศพอยู่ตรงไหนบ้างเงี้ยแกพาไปหาหมดเลยเว้ยพาเราไปหาไปนับเรียบร้อยเลย จนเรารู้ว่าโอเคศพคนตายหมดแล้วนะอะไรเงี้ยหรือแม้แต่ว่าเอาจริงๆแล้วอะเผ่า Dead กับเผ่าลาฟูมันต้องพึ่งพาอาศัยกันนะนึกออกปะคือเราก็ต้องเราก็ต้องรู้ศพเพื่อเอาหลอดคืน Dead เขาก็จะเป็นคนไปหาศพให้เรา เราก็วิ่งตามตูดเขาเท่านั้นเองนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าจะเล่นลาฟูทั้งทีมก็ไม่ได้เสียหายอะไรสุดท้ายแล้วคุณยิงไว้ตรงไหนคุณก็หาได้ คือศพมันหาไม่ยากหรอกเว้นแต่ว่าบางทีมันไปตายในน้ำหรือในทุ่งนาแค่นั้นเองนะครับแล้วประมาณนี้ก็แล้วแต่เราเราก็คุยคุยกันแล้วกันว่าเราจะเล่นอันไหน แต่ถ้าเกิดว่าจะไปโซโล่ฟาร์มเงินอะ Primal แล้วเอา Bit Face ไปด้วยนะครับผมโคตรดี ผมลืมบอกอีกอย่างหนึ่งนะผมใครที่ดูมาจนถึงตอนนี้นะ Bit Face เนี่ยที่ใช้กับ Primal เนี่ยการเหยียบกิ่งไม้หรือการยิงปืนเนี่ยมันยังคงทำให้อีกาแตกได้เหมือนเดิมนะเพราะมันเกิดจากสิ่งเร้าภายนอก เอาละในส่วนของ skill เผ่าเรารู้ละว่าตอนนี้เราเล่นแล้วมันจะได้อะไร แล้วเราจะได้ Plague Mark จาก skill เผ่าอย่างไรได้บ้างนะครับผม แต่ทีเนี้ยเราจะมาดูในส่วนของรูปแบบ gameplay event point และ Plague Mark รูปแบบ gameplay นะครับผมโดยตัวอีเวนต์เนี่ยจะมี item loot ที่กระจายตาม map ต่างๆ หรือตาม supply event ที่อยู่กลาง map โดย item loot จะเก็บได้ต้องใช้แต้ม Plague Mark ในการแลกเก็บครับ ซึ่งเราสามารถสะสมแต้ม Plague Mark เนี่ยไว้ในตัวได้ทั้งหมด สี่ แต้ม โดยเราจะหาแต้ม Plague Mark ได้จากไหนได้บ้างนะครับผม หนึ่ง เก็บแต้ม Event Point ครบ สามสิบ แต้มแรก คุณจะได้หนึ่ง Plague Mark ครับ ยกเว้นคุณอยู่ Primal คุณจะได้ สอง สอง เก็บศพนักล่าคนแรกของเกมได้ คุณจะได้หนึ่ง Plague Mark ครับ ยกเว้นคุณอยู่เผ่า Dead คุณจะได้ สอง สาม เผาบอสตัวแรกของแผนที่นี้ได้ คุณจะได้หนึ่ง Plague Mark ครับผม ยกเว้นคุณอยู่ลาวฟูคุณจะได้ สอง และวิธีที่ สี่ กลายเป็น Sole Survival ในโหมด Sole Survival คุณแต่คุณต้องรอดออกมาให้ได้ด้วยนะ คุณก็จะได้หนึ่ง Plague Mark เหมือนกัน แต่อันนี้มันเป็นโหมด Battle Royale เราไม่ต้องสนใจ ผมแค่บอกเฉยๆว่ามันหาไปได้จากไหน แต่สุดท้ายเราเล่น Bounty Hunter เราก็ไม่ต้องสนใจนะครับผม เวลาผมพูดว่า Sole Survivor นะ ถ้าเราไม่ได้เล่นเราไม่ต้องสนใจ โดย item loot เนี่ยอ่ะพอเรารู้แล้วนะว่า Plague Mark เนี่ยได้มาจากไหน ต่อมาก็คือ item loot นะครับผม โดย item loot มีอะไรบ้าง item loot เนี่ยมีตั้งแต่ หนึ่ง ค่าหัวบอสอีเวนท์ที่จะสุ่มอยู่กลาง supply กลาง map นะครับผม ซึ่งเอ่อใช้คำว่าสุ่มบางทีมันก็อาจจะงงๆแต่เอาเป็นว่าถ้ามีบอสเดียวอ่ะโอกาสที่มันจะเกิดบอสอีเวนต์ตรงกลางอ่ะมันมีนะครับ แต่ถ้าบางครั้งเนี่ยมันเป็นบอสตัวเดียวแล้วบอสอีเวนต์ตรงกลางมันไม่เกิด มันก็มีเหมือนกันนะผมเคยเจอ ทีนี้ก็จะเกิดคำถามว่าไอ้บอสอีเวนต์มันมันเป็นยังไงพี่มันคืออะไรหรอ มันคือเหมือน bounty ที่เกิดอยู่ใน supply กลาง map อะครับ เวลาเราเจอบอสเนี่ยเราต้องฆ่าต้องเผาต้องรอแล้วค่อยเก็บใช่ไหมแต่ถ้าเกิดว่าคุณเป็น supply กลาง map แล้วคุณเจอไอ้บอสอีเวนต์ตัวเนี้ยคุณไม่ต้องฆ่าคุณไม่ต้องเผาคุณไม่ต้องรอคุณเก็บแล้ววิ่งออกได้เลย นะครับผมและเมื่อคุณเก็บเนี่ยคนทั้ง map ก็จะเห็นคุณคุณจะส่องได้ห้าวิคือมันเหมือนกับฆ่าบอสเก็บบอสเลยแต่ต่างกันแค่ว่ามันตัดตัดเรื่องการฆ่าเผาเฝ้าออกแค่นั้นเองคือแบบกลายเป็นว่าคุณเก็บแล้วคุณสามารถใช้ได้เลยอะประมาณนั้นโดยการเก็บจะต้องแลกแต้มสอง Plague Mark นะครับผมกับอีกอันหนึ่งที่มักจะอยู่ตรงกลาง map เสมอนะผม supply กลาง map เสมอคือ Master Clue Master Clue เมื่อคุณเก็บแล้วจะบอกตำแหน่งทั้งหมดนะผมตำแหน่งบอสทั้งหมดในแผนที่ไม่ว่าไม่ว่าคุณจะยังไม่เคยเก็บสักกับ clue คุณเก็บแค่ clue นี้ clue เดียวคุณได้ตำแหน่งบอสทั้งสองบอสเลยนะครับซึ่งนอกจากคุณจะได้ตำแหน่งบอสแล้วคุณยังได้สามสิบแต้ม Event Point ด้วยนะครับผมโดยการแลกอ่าหนึ่ง Plague Mark นะในการเก็บหนึ่งครั้งกรณีที่ตำแหน่งบอสถูกเปิดเผยแล้วคุณก็ยังคงเก็บมันได้อยู่แต่คุณจะได้แค่สามสิบแต้ม Event Point เท่านั้นเองนะครับและอีกอย่างหนึ่งเนี่ยที่มักจะอยู่ใน supply กลาง map ก็คือกล่องยารีเลือดทั้งทีมอันนี้ของดีมากเลยนะกล่องยารีเลือดทั้งทีมเนี่ยใช้แต้มแลกหนึ่ง Plague Mark เหมือนกันนะครับและในส่วนของ item loot นะครับผมบางส่วนเนี่ยก็จะอยู่กลาง map เสมอแต่บางส่วนก็จะกระจายอยู่ตาม map ทั่วไปตามหอคอยเล็กหอคอยใหญ่เนี่ยจะเจอประจำแล้วก็สามารถเข้า Dark Side เพื่อดูได้ตามบ้านร้างนะครับผมซึ่งจะมีอะไรบ้างหนึ่งซองจดหมายเข็มฉีดยาแลกแต้มหนึ่ง Plague Mark นะครับผมไอ้ซองจดหมายเนี่ยเวลาเก็บมาปุ๊บเนี่ยเราก็จะได้สถานะกันพิษสถานะ stamina cover สถานะ regeneration เลือดและสถานะเร่งเลือดเต็มซึ่งมันจะอยู่กับเราเนี่ยห้านาทีเลยนะครับสองนะผมพวกซองจดหมาย สองพัน เอ็กซ์ พี Hunter นะครับผมก็แลกหนึ่ง Plague Mark โคตรตู้เงินนะครับผมใช้หนึ่ง Plague Mark เหมือนกันเวลาคุณเก็บนะคุณได้แน่ๆเลยห้าร้อยดอลลาร์ไอ้โคตรตู้เงินอันเนี้ยผมเคยวิ่งหากับเพื่อนแล้วสรุป มันจะมีสองแบบคือ บางครั้งก็ไม่ drop เลยกับบางครั้งมีประมาณสองตู้เกินสองตู้ขึ้นไปผมเจอมากสุดอะคือสี่ตู้มันจะอยู่ที่ใดได้บ้างหนึ่งอยู่ตาม supply กระจายกระจายอยู่ตาม supply หรือคัดตรงกลางโอ้ยผมเผลอ พูดคัดอีกแล้ว กระจายอยู่ตาม supply รอบ map หรือ supply ที่อยู่เป็นอีเวนต์กลาง map กับสองไอหอคอยใหญ่นะครับกับสาม supply ประตูเหล็ก supply ประตูเหล็กมีที่ไหนบ้างอะ ถ้าเกิดว่าเป็น ในส่วนของ map Stillwater Bayou เนี่ย supply ประตูเหล็กมันจะอยู่ที่ Stillwater นะถ้าเกิดว่าเป็น map Lawson Lawson Delta เนี่ย supply เหล็กจะอยู่ที่ Wolfshade ส่วนอีกเมืองหนึ่ง ดีซอล ดีซอลเนี่ย supply เหล็กจะอยู่ที่ Ash Creek นะครับผม ก็คือไอ้พวกประตูเหล็กอะที่เปิดเข้าไปแล้วมันจะมีห้อง supply อยู่อะมันมีโอกาสที่จะเจอไอ้ตู้เงินนี้เว้ยนะครับ ผมแนะนำนะไปเล่น Primal แล้วเอา Beast Fest ไปด้วยแล้วก็วิ่งตู้เนี้ยโคตรดีเลย คือได้เงินออกแน่ๆรอบละ สองพัน สามพัน หรืออาจจะ สี่พัน อยู่ที่ว่าคุณมีแต้ม Peg Mark หรือเปล่า แต่ว่าเล่น Primal คุณอย่าลืมคุณเก็บ สามสิบ Event Point แรกได้คุณได้แล้วสอง Peg Mark ไม่รวมยิงคนนะ ดังนั้นเนี่ย โอกาสที่คุณจะเป็นเศรษฐีอ่ะใครเงินน้อยๆอ่ะคุณไปเล่นซะนะครับกล่องระเบิดอีเวนต์นะผมจะเป็นชุดระเบิดสามชุดนะแลกแต้มหนึ่ง Peg Mark กล่องกระสุนอีเวนต์แลกหนึ่ง Peg Mark กล่องกระสุนอีเวนต์เวลาคุณเก็บเนี่ยมันจะรีกระสุนคุณเต็มเลย maximum กลับมาเหมือนเดิมเหมือนตอนเริ่มเกมเลยครับ เอ่อแต่ว่าน่าจะรีแค่ตัวคุณคนเดียวนะทีนี้เนี่ยในส่วนของแต้ม Event Point เราจะหาจากไหนได้บ้างเอาล่ะฟังมาจนถึงตรงนี้ ผมหวังว่าจะไม่งงกันถ้างงผมจะอธิบายเป็น recap สั้นๆให้ก็คือหนึ่งเนี่ย เราเข้าเผ่าเพื่อให้ได้แต้ม Peg Mark มากขึ้น และเราก็ใช้แต้ม Peg Mark ในการแลกเก็บไอเทม loot ที่อยู่ตาม map เพื่อเพิ่มศักยภาพของตัวเราหรือตัวทีมของเราให้มีกำลังในการต่อสู้มากขึ้นหรือเป็นการ rework ให้ทีมของเราเนี่ยกลับมาต่อสู้ได้หลังจากที่เราเนี่ยเพิ่งผ่าน fight แรกไปบางคนอาจจะตายบางคนอาจจะเลือดไม่เต็มหรือกระสุนหมดนึกออกปะมัน rework ได้นะครับผมซึ่งนั่นเป็นหนึ่งในส่วนของกิจกรรมแต่กิจกรรมหลักๆก็ยังวกวนวงเวียนอยู่แต่การหาแต้ม Event Point เอาไปโปะตัว Battle Pass ให้เต็มอยู่ดีนะครับเท่านั้นเองทีนี้เนี่ยวิธีการหาแต้ม Event Point นะครับผมหนึ่งเก็บบอสอีเวนต์ออกนะครับผมทุกครั้งที่คุณเก็บบอสอีเวนต์ตรงกลาง map เนี่ยคุณจะได้เลยหนึ่งร้อยแต้ม Event Point นะครับเก็บบอสออก ผมไม่แน่ใจว่าอันนี้เก็บบอสออกน่าจะได้ตัวตัวละสามสิบแต้ม Event Point นะครับผมน่าจะเป็นอย่างนั้นนะ เป็น Sole Survival ในโหมด Sole Survival รอดหรือไม่รอดก็ได้คุณได้สามสิบแต้ม Event Point นะครับ Master Crew ได้สามสิบแต้ม Event Point เผาบอสได้สิบสองแต้ม Event Point เก็บศพแรกของเกมศพ Hunter นะคุณจะได้สิบสองแต้ม Event Point เก็บ Crew หรือ Leaf Leaf จะอยู่ในโหมด Survival Crew จะอยู่ในโหมด Bounty Hunter นะครับพวก Crew Event Leaf Event เนี่ยก็จะได้สิบแต้ม Event Point เก็บแท่นบูชา Event Point คุณจะได้หกแต้ม Event Point เก็บแท่นทำลายแท่นบูชา Event Point คุณจะได้สามแต้ม Event Point เวลาทำลายแท่นบูชาอยู่ห่างๆนะมันบึ้มใส่หน้าได้นะครับ สำเร็จภารกิจประจำสัปดาห์ทั้งหมดนะผม Daily Week Challenge เนี่ย ของตัวกิจกรรมได้ เจ็ดพันห้าร้อย แต้ม Event Point ต่อสัปดาห์นะมันจะรีทุกๆเจ็ดวันโยนกระสุนสังหารคุณจะได้สองร้อยแต้ม Event Point ไอ้กระสุนสังหารก็จะรีทุกวันเหมือนกันนะครับ เอาล่ะทีนี้ ทีนี้เนี่ยมาในส่วนของ patch หนึ่งจุดหนึ่งหก ซึ่งอันนี้นอกสคริปต์ละนอกเอ่อนอกสคริปต์ก็คือมันไม่ได้อยู่ในสคริปต์แล้วมันเป็นสิ่งที่ผมจะพูดปากเปล่านะครับ หนึ่งจุดหนึ่งหก เนี่ยไม่ได้สลักสำคัญอะไรมากสักเท่าไหร่สำหรับผมนะ มันจะมีในส่วนของที่เราต้องรู้ก็คือเรื่องของฝนตกหนักที่มันปรับจากสามนาทีเหลือสองนาทีแอชบูหมอกมรณะเนี่ย เหลือแค่ อ๋อเสียงมันลดน้อยลงเท่านั้นเองแต่ผมว่าเสียงมันก็เท่าเดิมอ่ะผมไม่รู้มันลดลงยังไงนะเห็นทีมงานเขาบอกเขาปรับให้มันเบาลง ให้มีการรบกวนน้อยลงนะครับแล้วก็ทัศนวิสัยดีขึ้นนิดนึง <laughs> แล้วก็ในส่วนของเอ่อ ฝนตกเนี่ยถ้าเป็นอยู่ในอาคารเนี่ยเสียงมันปรับดังขึ้นนิดนึงนะเพื่อให้สอดคล้องจากข้างนอกเสียงเท้าเนี่ยก็จะไม่ขาดช่วงละให้สอดคล้องกับพื้นผิววัตถุที่เราเหยียบด้วยนะครับผมแต่เอาเป็นว่าที่สำคัญที่สุดก็คือตัวบอสเนี่ย melee ใส่ระยะประชิดเนี่ยมันปรับให้เบาลงแล้วนะครับผม melee ด้วยทูเนี่ยคือแทบจะไม่ค่อยเข้าละนะครับผมดังนั้นเนี่ยก็ ใช้ขวานใช้ค้อนนะผมดีที่สุดนะครับขวานมันจะกิน stamina สามค้อนมันจะกินเยอะกว่าคือตีสองจังหวะแล้วมันหมดเลยนะครับผมหลักๆประมาณนี้แหละในส่วนของ หนึ่งจุดหนึ่งหก นะครับผมแล้วก็การอัปเดตทั่วไปเปลี่ยนตัวละครตัว H-Man นะผมจากสีดำเป็นสีแดงไม่รู้เปลี่ยนทำไม คิดว่าคนน่าจะ request เยอะแหละว่ามันเนียนมันเนียนกับหินมันเนียนกับอะไรมากเกินไปก็คงจะเปลี่ยนนะครับส่วนการแก้ bug การแก้อะไรนี่ก็เอาไว้ให้เป็นเรื่องของหลังบ้านแล้วกันนะครับผมผมรู้ปกติพวกเราไม่ค่อยสนใจกันอยู่แล้วนะครับเอาล่ะหลักๆประมาณนี้สำหรับ หนึ่งจุดหนึ่งหก และอีเวนต์นะครับผม League Event Season หนึ่งสำหรับคนที่จะเข้าร่วมนะครับผม League Event Season หนึ่งผมมีรางวัลให้ก็คือเสื้อ Desolation Week นะครับผมสิบรางวัลทุกครั้งที่ผมไลฟ์นะครับผมหรือวันไหนที่ผมไม่ไลฟ์ก็ได้ผมจะบอกว่าให้เพื่อนๆเนี่ยไปใส่ชื่อข้างหลังว่า ยี่สิบ ที เอช เพื่อให้ผมรู้ว่าคุณน่ะเข้าร่วมกิจกรรมนะครับทุกครั้งที่คุณโดนผมยิงตายคุณจะได้แต้มหนึ่งร้อยแต้มทุกครั้งที่คุณยิงผมตายคุณได้แค่ห้าสิบแต้มผมจะดัดหลังไอ้พวกชอบมา stream snipe <laughs> นะไม่งงนะผมยิงคุณตายคุณได้ร้อยคุณยิงผมตายคุณได้แค่ห้าสิบผมจะทำคะแนนไว้ที่ตาราง Excel แล้วเดี๋ยวหลังจบกิจกรรมแปดอันดับแรกจะได้รับเสื้อ Desolation Week ไปเลยไปใส่ชื่อไปใส่ชื่อ ยี่สิบ ที เอช ข้างหลังซะนะผมไปใส่ข้างหลังซะผมจะได้รู้ว่าคุณร่วมกิจกรรมนะครับผมแล้วเรามาเจอกันในอีเวนต์นะผมศุกร์เสาร์อาทิตย์นะผมนอกจากวันอื่นเนี่ยถ้าเกิดว่าเจอผมผมก็บวกให้ในตารางอยู่ดีแล้วเดี๋ยวหลังจบอีเวนต์ผมกางตารางให้ดูใครอันดับแปดอันดับแรกผมจะ add Steam ไปแล้วเดี๋ยวไปเราไปขอ location กันนะครับสำหรับคนที่ดูคลิปวิดีโอผมตอนนี้นะครับ เราเห็นแล้วนะว่าต้นคลิปเนี่ยไอตัวละครใหม่ที่มันนั่งรถไฟมาเนี่ยมันเบียวความยุติธรรมขนาดไหนมัน for justice ใช่ไหมเห็นไหมฮาดินแม่งนั่งบ่นไม่หยุดเลย สำหรับคนที่ดูคลิปวิดีโอผมตอนนี้นะครับ ใครที่ดูคลิปวิดีโอผมตอนนี้แชร์ไปที่กลุ่ม Hunt Showdown Hashtag for Justice และพิมพ์บอกว่าคุณชอบหรือไม่ชอบอีเวนต์นี้เพราะอะไรผมให้สองโพสต์แรกเท่านั้นนะครับรับไปเลยเสื้อ Desolation Week ผมจะ add เฟซคุณไปแล้วเดี๋ยวเรามาขอ location กันเอาละครับผมสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วพบกันเมื่อ Hunt Showdown ต้องการให้เราไปยกกระสอบทรายสวัสดีครับ